หน้านี่ก็จะเป็นหน้านอไปตั้งใดกับปะก้าเมนูนอหลังจากที่เรากินยำนอใส่น้ำปูมันก็จะต้องมีแกงนอตัวไปฟังใกล้กันเตอร์เนอร์รอให้มันพ้นหน้านอก่อนก็ค่อยว่ากันไหมนอที่เราจะเอามาแกงวันนี้ก็จะเป็นนอไร่กำลังได้แกงกินกับเปิ้ลวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาทำแกงนอสักหน่อยเมนูที่คิดไว้ว่าจะมาทำวันนี้ก็คือตำน้ำพริกนอส้มมาถึงบ้านไอ้สุดหล่อไอ้สุดหล่อก็บอกว่ามีนอไร่อยู่ในตู้เย็นสังเกตพอนอนี้แน่จะได้มาหลายวันละก็เป็นอย่างนะครับมันก็แกงได้อยู่พอแกะเปลือกออกมาแล้วอันไหนที่มันบ่ดีเราก็เอาขว้างเหียก็ตัดก้นตัดไปเอาอันอ่อนไว้แกงนี้เราจะแกงใส่น้ำปูเหมาะหม้อสักกำแล้วก็กินแกงตอกซุปใหม่ๆอุ่นๆร้อนๆมันตึงยางหมอพอแกะเปลือกออกมาแล้วก็เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดล้างเสร็จเราก็จะเอาก้นมันมาซอยให้มันเป็นแว่นส่วนตั้งปลายนี่เราจะตุ๊บเอาการแยกแกงนอหรือว่าการทำแกงนอไร่เราจะต้องตุ๊บเอานะครับมันถึงจะล้ำตุ๊บมันเป็นโคเป็นคาบมอกว่าให้พอดีกับปอนะครับบ่ต้องเอาแหลวปลาล้ำปลาเหลือถ้าใครบ่ชอบตีนใหญ่จะตุ๊บให้มันแหลวก็แล้วแต่ตุ๊บเสร็จเราก็จะมาต้มเพื่อน้ำหืนมันออกเป็นภาษากลางนี่ก็บอกหัวเป็นฮ้องว่าอย่างนะครับระหว่างที่รอเราก็จะมาตำน้ำพริกแกงจะมีหอมขาวหรือว่ากระเทียมพริกแต้หรือว่าพริกขี้หนูเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกชี้ฟ้าแดงให้สักหน่อยทุกอย่างให้มันแหลวหรือว่าละเอียดพอแหลวแล้วก็ใส่กะปิก็ตามแถมกำตามให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับน้ำพริกแกงนอบ้านไหนที่ตำน้ำพริกแตกต่างจากนี้พ่องคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันแต่ละบ้านแต่ละที่มันอาจจะทำบ่เหมือนกันกับสูตรไผ่สูตรมันสูตรนี้ไผ่จะเนี่ยตัวก็ได้ไม่เนี่ยตัวก็ได้ก็แล้วแต่พอต้มผ่านไปประมาณสักสามสิบนาทีมันก็จะมีฟองออกก็จะตักฟองออกขว้างสังเกตพอน้ำมันเริ่มเปลี่ยนสีก็คือความหืนของนอที่มันออกมานะครับจิ้มน้ำมันพอว่ามันยังขมอยู่ก็มันยังขมอยู่เราก็จะต้มไปเรื่อยๆให้จนมันหายขมระหว่างที่รอเราก็จะมาใส่ผักละ
หลัง มัน จะ นอน กำลัง วัน เม แม่ สั่ง ก็ และ วัน เพราะ ล้าง ส่วน การ ตุ้ม แต่ พอ ครับ ก็จะ และกับ ตาม และกับ มี แต่ละ ส่วน พอ เฮา และก็ มัน และก็ ถ้า รับ
หรือว่าผักชะอมเวลาที่เราเนี่ยแกงนอมันจะขาดมาได้เลยแต่แต่นะครับตัวนี้ก็คือตัวเด็ดจะทำให้แกงนอของเรามีความหอมไปห้าบ้านสิบบ้านสามบ้านน้ำจะพอแห้งก็รู้สึกว่าน้ำมันบ่หวานมันก็ยังขมมันเก่าปกติเวลาที่ทำแกงนอพอต้มไปเมินๆน้ำมันก็จะหายขมรอบนี้บ่เสี่ยงดีกว่าเราก็จะมาเปลี่ยนน้ำใหม่ถ้าบ่เปลี่ยนแล้วมันขมขึ้นมานี่ก็กินมาได้สักคนนะนี้เราจะมาใส่น้ำย่านางนะครับใครที่ชอบก็เอามาใส่ก็ได้จีนเราก็จะแกงใส่กระดูกหมูต้มกระดูกหมูได้สักกำมันก็จะมีฟองขึ้นมาเราก็จะตักฟองขว้างรอให้จนน้ำเดือดเราถึงจะน้ำพริกแกงที่เราตำไว้มาใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเพราะอะไรอย่างบาหารใส่แฮะเราก็มาใส่ทีหลังเอาพอน้ำเดือดก็ใส่น้ำล้างโคกแล้วก็ปรุงรสจะขาดมาได้เลยก็คือผงคอแห้งกาถ้วยแดงใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อยตามด้วยรสดีเพิ่มความหอมด้วยแฮะให้สักหน่อยตัวเด็ดที่ขาดมาได้เลยของคนเหนือก็คือน้ำปูไผ่มักก็ใส่ไผ่บะมักก็บ่ต้องใส่ก็แล้วแต่คนชอบลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแล้วก็จิ้มพอว่ารสชาติมันเป็นอย่างใดขาดอะไรอย่างก็เติมพอมันจับปากหรือว่าได้รสชาติที่ต้องการก็ใส่ผักละ
เวลา มัน ต้ม ปกติ แต่ เดี๋ยว สูตร ส่วน พอ และก็ ใส่ หลาย เดี๋ยว มัน และก็ แล้ว ให้ ใส่ พอ
หรือว่าชะอมแคหรือว่าใบชะพูเป็นบางบ้านก็จะฮ้องว่าผักปูลิงชนิดนี้มีหลายชื่อแต่แต่นะครับถ้าเป็นทางภาคอีสานก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่งใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแล้วก็รอประมาณสักหนึ่งนาทีกับปดหม้อแกงเราจะมาเพิ่มความเด็ดเผ็ดสะใจด้วยพริกหนุ่มจีเวลาที่เรากินแกงนอไร่แล้วไปคบใส่มันเป็นอย่างที่เปิงแล้วก็เข้ากันสุดๆแล้วก็ตักใส่ถ้วยหน้าตามันตึงน่ากินสุดๆ
ผัก ทับ ผัก ใส่ แล้ว เวลา เสร็จ ส่วน
กินนี่ไม่ต้องถามเลยนะครับมันก็จะมีความหอมไปห้าบ้านสิบบ้านสามบ้านห้าสิบบ้านครับมากินข้าวด้วยกันแกงนอไร่อุ่นๆร้อนๆกินกับข้าวนึ่งอุ่นๆร้อนๆมันตึงยางคือ
มา